สวัสดีค่ะ เด็กหญิงกัญญารัตน์ โฉมจังหรีด
เด็กหญิงกวิศรา มาศรัตน์ เด็กหญิงมนัญชยา เจริญสุข ชั้นป.5
เปรียบเทียบปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นบอนเขียวในตำบลดอนและตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ที่มาและความสำคัญ
ที่มาและความสำคัญ บอนเป็นพืชท้องถิ่นพบได้ตามริมคลอง ชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะเอาต้นบอนไปทำแกงในงานบวชงานแต่ง เพราะบอนมีเนื้อนุ่มอร่อยหวาน และมีสรรพคุณช่วยรักษาโรคความดันเบาหวาน ซึ่งสอดคล้องกับวุฒิธรรมเวชกับคุณยายเสงี่ยมชุ่มชื่นสะน้อย คณะผู้วิจัยได้สังเกตเห็นบอนที่โรงเรียนและบอนที่บ้านสำลาย อยู่ริมสระมีการเจริญเติบโตได้ไม่ค่อยดี แต่บอนที่บ้านดอนบอนไม่ได้อยู่ริมสระแต่อยู่บนพื้นดิน มีการเจริญเติบโตได้ดี แต่ปัจจุบันนี้บอนลดน้อยลงเพราะชาวบ้านฟันต้นบอนทิ้ง แล้วปลูกผักสวนครัวแทน ชาวบ้านไม่มีความรู้ความเข้าใจที่จะรักษาต้นบอนให้คงอยู่ คณะผู้วิจัยจึงอยากศึกษาเปรียบเทียบปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นบอนเขียวทั้งตำบลดอน ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา เพื่อรักษาต้นบอนให้มีมากขึ้น คำถามวิจัยสมบัติดินทางกายภาพ ทางเคมี อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความชื้นสัมผัสทั้ง3บริเวณแตกต่างกันหรือไม่ น้ำเป็นกรดหรือเบส ความเข้มแสงทั้ง3บริเวณมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นบอนเขียวหรือไม่ ทำไมจึงพบต้นบอนเขียวมีความหนาแน่นและเจริญเติบโตในที่ร่มมากกว่ากลางแจ้ง สมมติฐานสมบัติดินทางกายภาพ ทางเคมี อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความชื้นสัมผัสทั้ง3บริเวณแตกต่างกัน น้ำเป็นเบส ความเข้มแสงทั้ง3บริเวณมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นบอนเขียว ต้นบอนเขียวชอบในที่ร่มเพราะมีอากาศไม่ร้อนมาก วัตถุประสงค์เพื่อศึกษาสมบัติดินทางกายภาพ ทางเคมี อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความชื้นสัมผัส ความเป็นกรดเป็นเบสของน้ำ ความเข้มแสง ความหนาแน่น และการเจริญเติบโตของต้นบอนเขียวทั้ง3บริเวณ ขอบเขตการศึกษา ศึกษาสมบัติดินทางกายภาพ ทางเคมี อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความชื้นสัมผัส ที่โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ บ้านดอน ตำบลดอน บ้านสำลายใต้ ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กำหนดจุดศึกษามี 3 จุดห่างจากโรงเรียนบ้านดอน 1 กิโลเมตร คือ โรงเรียนบ้านเลขที่ 65 บ้านดอน ตำบลดอน บ้านเลขที่ 104 บ้านสำลายใต้ ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา กำหนดพื้นที่1 คูณ 1 ตารางเมตร บริเวณต้นบอนเขียวขึ้น โดยใช้หลักวิธีการตรวจวัดและเครื่องมือมาตรฐาน GPS ตามหลักของโกฟระยะเวลาที่ศึกษา ศึกษาวันที่ 22 ธันวาคม พ.ศ. 2504 ถึงวันที่ 22 มกราคม พ.ศ. 2515 สถานที่ศึกษาห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์โรงเรียนบ้านดอนสหรัฐราชอุทิศ บ้านดอน ตำบลดอน บ้านสำลายใต้ ตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา
วิธีดำเนินการศึกษาวัสดุอุปกรณ์กำหนดจุดศึกษามี 3 จุด จุดที่ 1 โรงเรียนบ้านดอน จุดที่ 2 บ้านดอน จุดที่ 3 บ้านสำลายใต้ การเก็บข้อมูล เก็บข้อมูลทุก 3 วัน เวลา 12:15 น.สังเกตบันทึกผล ปฏิบัติอย่างนี้ 3 ครั้ง วิเคราะห์ข้อมูล สรุปผลการวิจัย สถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล ใช้หลักทางคณิตศาสตร์ โดยค่าเฉลี่ย x bar ตรวจสมบัติดินทางกายภาพ ตามหลักของโกฟขุดดินลึก 10 เซน ตรวจโครงสร้างดิน เนื้อดิน สีดิน ชนิดของดิน รากพืช หิน
ตารางที่ 1 ผลการตรวจสมบัติดินทางกายภาพบริเวณบอนทั้ง 3 ที่พบว่าดินเป็นดินก้อนกลม ดินมีสีน้ำตาลปนดำรากพืชชอนไชได้ดีน้ำอากาศระบายได้ดี การยึดตัวดินเป็นดินแตกง่าย ชนิดดินร่วนเหนียวปนทราย หินไม่มี โรงเรียนมีรากพืชมาก บ้านดอนและบ้านสำลายมีรากพืชเล็กน้อย จากการศึกษาครั้งนี้ไม่เป็นไปตามสมมติฐาน
ตรวจดินทางเคมี เทสคิทม.เกษตร ตรวจ NPK ตรวจความเป็นกรดเป็นเบสของดิน
ตารางที่ 2 ผลการตรวจสมบัติดินทางเคมีบริเวณบอนทั้ง 3 ที่บ้านดอน ไนโตรเจนฟอสฟอรัสปานกลาง โพแทสเซียมสูง ดินเป็นกรดอ่อน โรงเรียน ไนโตรเจนโพแทสเซียมปานกลาง ฟอสฟอรัสต่ำ ดินเป็นกลาง บ้านสำลาย ไนโตรเจนฟอสฟอรัสต่ำ โพแทสเซียมปานกลาง ดินเป็นกลาง บ้านดอนมีธาตุอาหารหลัก NPK สูงกว่าโรงเรียนและบ้านสำลาย เพราะบ้านดอนเลี้ยงไก่ ซึ่งมีมูลไก่ส่งผลให้ธาตุอาหาร NPK สูง ทำให้บอนมีการเจริญเติบโตดี สอดคล้องกับ www.jadinanian.on.com จากการศึกษาครั้งนี้เป็นไปตามสมมติฐาน
ตรวจวัดอุณหภูมิดินโดยใช้เทอร์มอมิเตอร์
แผนภาพที่ 1 ผลการตรวจอุณหภูมิดินบริเวณบอนทั้ง 3 ที่ สีฟ้าโรงเรียน สีเหลืองบ้านดอนและสีเขียวบ้านสำลายบ้านดอนวัดอุณหภูมิดินเฉลี่ย 26-27 โรงเรียน 27-28 และบ้านสำลาย 25-26 องศาเซลเซียส
ตรวจวัดความชื้นสัมผัสโดยใช้ไฮโกรมิเตอร์
แผนภาพที่ 4 ผลการตรวจวัดความชื้นสัมผัสบริเวณบอนทั้ง 3 ที่บ้านดอนวัดเฉลี่ย 83-85 โรงเรียนและบ้านสำลายวัดเฉลี่ย 80-83%
ตรวจวัดความเข้มแสงโดยใช้ pH Moisture Meter
แผนภาพที่ 5 ผลการตรวจวัดความเข้มแสงบริเวณบอนทั้ง 3 ที่บ้านดอนวัดเฉลี่ย 1,500-1,700 ลัก โรงเรียนและบ้านสำลายวัดเฉลี่ย 2,000 ลัก บ้านดอนมีอุณหภูมิอากาศต่ำความเข้มแสงต่ำความชื้นสัมผัสสูง เพราะบ้านดอนอยู่ใกล้แหล่งน้ำ มีห้องน้ำและได้รับร่มเงาจากต้นขนุน ต้นกล้วย ต้นอ้อยจึงทำให้อากาศเย็น บอนชอบอากาศเย็นไม่ชอบอากาศร้อน ซึ่งสอดคล้องกับเด็กหญิงเบญจมาภรณ์ ชุ่มจังหรีดจากการศึกษาครั้งนี้เป็นไปตามสมมติฐาน
ตรวจวัดความหนาแน่นโดยใช้สายวัด
แผนภาพที่ 6 การตรวจวัดความหนาแน่นบริเวณบอนในพื้นที่ 1x1 ตารางเมตร บ้านดอนวัดเฉลี่ย 24 โรงเรียน 18 และบ้านสำลาย 15 ต้น
ตรวจวัดการเจริญเติบโต วัดความกว้าง ความยาว โดยใช้สายวัด
แผนภาพที่ 7 ผลเฉลี่ยการตรวจวัดการเจริญเติบโตของต้นบอนวัดความยาวบ้านดอนเฉลี่ย 47 โรงเรียน 35 และบ้านสำลาย 23 เซนติเมตร วัดความกว้างบ้านดอนเฉลี่ย 46 โรงเรียน 33 และบ้านสำลาย 22 เซนติเมตร
ตรวจวัดความสูงและรอบโคนต้นของต้นบอนโดยใช้สายวัด
แผนภาพที่ 8 ผลการตรวจวัดการเจริญเติบโตของต้นบอนวัดความสูงบ้านดอนเฉลี่ย 151 โรงเรียน 137 และบ้านสำลาย 89 วัดรอบโคนบ้านดอน 33 โรงเรียน 17 และบ้านสำลาย 15 เซนติเมตร บ้านดอนมีการเจริญเติบโตดีกว่าโรงเรียนและบ้านสำลาย เพราะบ้านดอนเลี้ยงไก่มีมูลไก่ส่งผลให้ธาตุอาหาร NPK สูงทำให้บอนมีการเจริญเติบโตได้ดี สอดคล้องกับ www.j e l i n i a n on.com ประกอบกับมีแสงรำไร บอนชอบอากาศเย็นไม่ชอบอากาศร้อน สอดคล้องกับเด็กหญิงเบญจมาภรณ์ ชื่นจังหรีดจากการศึกษาครั้งนี้เป็นไปตามสมมติฐาน
เปรียบเทียบปัจจัยสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลต่อการเจริญเติบโตของต้นบอนมี อุณหภูมิสมบัติดินทางกายภาพ ทางเคมี อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความเป็นกรดเป็นเบสของน้ำ ความชื้นสัมผัส ความเข้มแสง แต่มี2ปัจจัยที่แตกต่างคือ สมบัติดินทางเคมีที่บ้านดอนมี NPK สูง เพราะ เขาเลี้ยงไก่จึงมีมูลไก่ไปเพิ่มธาตุอาหารหลัก NPK และความเข้มแสงที่บ้านดอนได้รับร่มเงาจากต้นขนุน ต้นกล้วย และต้นอ้อย จึงทำให้บอนที่บ้านดอนมีการเจริญเติบโตได้ดีกว่าบ้านสำลายใต้และโรงเรียน ประโยชน์ที่ได้รับจากงานวิจัยได้ทราบสมบัติดินทางกายภาพ ทางเคมี อุณหภูมิอากาศ อุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความชื้นสัมผัส ความเข้มแสง มีผลต่อความหนาแน่นและการเจริญเติบโตของต้นบอน ทั้ง3บริเวณ ได้รู้ว่าต้นบอนเขียวชอบดินอากาศในที่ร่มมากกว่ากลางแจ้ง และนำความรู้ไปเผยแพร่แก่ชุมชนเพื่ออนุรักษ์และรักษาต้นบอนให้มีมากขึ้น ข้อเสนอแนะการศึกษาครั้งต่อไปควรศึกษาการเปรียบเทียบของระบบนิเวศของต้นบอนเขียว บอนจืด บอนสีครั่งในตำบลดอนและตำบลโคกไทย อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ขอบคุณค่ะ